จริงๆรู้จักฉัตรชัยมานานแล้วไอตัวผมเองเนี่ย ปกติ จะเล่นพวกรถพวกเป็นแฟนพันธุ์แท้ของพวก Honda แต่พอโทรมาหาฉัตรชัยปุ๊บฉัตรชัยบอกว่าพี่ลงมาดู Sylphy สิ ตัวเนี้ย คุณภาพคับแก้วเลยใช่ไหมแล้วก็ รถของผู้บริหารด้วย ก็เลยพอได้ข่าวมาปุ๊บก็วิ่งมาดูเลย ก็พอมาเห็นสภาพรถก็ ถูกใจ จากเคยคิดว่าจะใช้พวก city car เล็กๆก็เลยตัดสินใจซื้อเลยเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนั้นเลยพอไปเห็นสภาพรถอะไรต่างๆเนี่ยนะคิดว่าเป็นรถที่มีคุณภาพครับ ส่วนหนึ่งก็ ในเรื่องของคุณฉัตรชัยเนี่ยก็เป็นอันดับหนึ่งที่ตัดสินใจเพราะรู้จักกันมานานแล้วก็ชื่อเสียง ของทางนิสสันตรงนี้นะฮะคุณฉัตรชัยเขาก็ที่ฟังมาเนี่ยมือรถมือสองเนี่ยรู้สึกคุณฉัตรชัยในเครือนิสสันเนี่ยขายอันดับหนึ่งของประเทศไทยนะที่ผมฟังมาก็เลยมั่นใจในคุณภาพก็เลยเชื่อใจ และประทับใจครั้งอันแรกก็คือการบริการนะฮะคือทีมงานของที่นี่ค่อนข้างดีนะฮะมาถึงก็พาดูรถ แล้วรายละเอียดต่างๆนี่จะอธิบายชัดเจนนะฮะแล้วไม่มีการปิดบังกันและอีกอย่างหนึ่งก็เงื่อนไขการวารันตีอะไรต่างๆนี่ ดูแล้วน่าจะ ค่อนข้าง ใช้ได้ อันดับหนึ่งคือเรื่องราคา เราดูแล้วเนี่ย ถูกกว่ารถป้ายแดงประมาณครึ่งหนึ่งถึง 4-5 แสนบาทนะฮะ ข้อที่2ก็คือทีแรกเนี่ยเราคิดอยู่แล้วว่ารถมือสองต้องโดนแวต 7% แต่ แวต 7% ไม่เสียแล้วนะฮะ ข้อที่3การบริการคิดว่าที่นี่ ให้การบริการที่ดีที่สุดเท่าที่มองนะฮะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเป็นโชว์รูมด้วยวันนี้นะฮะคุณฉัตรชัยนะซึ่งเป็นผู้บริหารมาต้อนรับเองนะฮะแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างดีนะแล้วกำชับลูกน้องว่างานบริการที่นี่ถือเป็นอันดับหนึ่งนะครับก็เลยชอบผมอยู่สมุทรปราการนะฮะ คิดว่าเวลาจะมาเข้าเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องก็ต้องมาที่นี่นะฮะที่นิสสันฝั่งนี้นะครับ โดยส่วนตัวแล้วนะครับถ้าคุณมองหารถที่จะไปใช้งานจริงๆนะฮะนิสสัน ผมมองว่าเป็นอันดับหนึ่งราคาชวนให้เราอยากตัดสินใจที่จะซื้อซึ่งสามารถถูกกว่าครึ่งหนึ่งนะฮะ ผมคิดว่าสำคัญคือการบริการผมมองว่าที่นี่ สามารถตอบโจทย์ของคนที่ต้องการซื้อรถมือสองได้ครับ